รถผู้บริหารเข้ามาใหม่ตัวท็อปเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับซันรูฟเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับเนวินำทางหน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้พร้อมเลย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยได้เป็นสีขาวมุกสวยๆระบบเซ็นเซอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใครมองหาตัวท็อปสวยๆคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะศูนย์รถมือสองนะคะ ย่านที่ใหญ่ในสุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย กว่าคันแน่นอนนะคะ รถของเรารับประกันนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะคะ ไม่มีการกอไม้นะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างบอดี้เดิมๆของรถทุกคันนะคะ รับประกันแน่นอนมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สาวกของรถผู้บริหารที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตัวท็อปเลขไมล์หลักหมื่น แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้อีกด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาที่ตั้งขายอยู่เพียงแค่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะคะ ผ่อน เจ็ด ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นะคะ ดอกเบี้ยถือว่าถูกมากนะคะ กับรถสไตล์ผู้บริหารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าแปดห้าเจ็ด นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ มีระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้พร้อม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีเทาได้เป็นตัวโฉม All New มาให้นะคะ ในส่วนของล้อตัวนี้คันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด ได้เป็นแม็กสีเทาสวยๆมาให้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วย มือจับตัวนี้นะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมาพร้อมกับตัวเซ็ตเบาะให้เรียบร้อยกระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้ามาให้ระบบออโต้รอบคันเลย มือจับจะได้เป็นสีเทา กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะ ระบบกันลื่นปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะ ปุ่มเปิดในส่วนของที่เก็บสัมภาระปุ่มพุชสตาร์ทมาให้พร้อม พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นซีดีหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ ได้เป็นเบาะหนังที่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานให้กับคุณลูกค้า เบาะหนังเดิมๆเดิมแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ คานรถของเขาก็เดิมๆเลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพสังเกตได้เลย ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้อีกด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเทามาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มพุชสตาร์ทได้เลยค่ะหน้าจอสวยๆขึ้นมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมเลยนะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี มีเนวินะคะ แอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้อีกด้วยนะคะ ปุ่มเปิดระบบของตัวรถนะคะ ตัว พี คือเบรกมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ถุงมาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังระบบความปลอดภัยคือรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับซันรูฟนะคะ ตัวท็อปแบบนี้เขาจะมีซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องวางในส่วนของตัวชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวเรามีการขอโทษค่ะอ่าเขาเรียกว่าเกียร์นะคะ เดี๋ยวเรามีการหุ้มเกียร์ใหม่ให้กับคุณลูกค้านะคะ เนวินำทางทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังมือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ มาพร้อมกับซันรูฟแบบนี้ตัวท็อปสุดนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะเขามีตัวที่ควบคุมในส่วนของการนวดเบาะเขาเรียกว่าด้านหลังของผู้โดยสารจะเป็นเบาะนวดไฟฟ้ามาให้นะคะ จะมีตัวที่ควบคุมในส่วนของเวลาที่ลูกค้าผู้สูงวัยนะคะ นั่งนะคะ เราก็จะมีระบบการควบคุมในส่วนของเบาะให้นะคะ เพื่อในการนวดแล้วก็ผ่อนคลายให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะอ่ะในส่วนของมือจับก็จะได้เป็นแบบสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีตัวม่านบังแดดมาให้พร้อม ตัวล็อกเด็กนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม กระจกไร้ฝ้า นะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมทั้ง สี่ บานมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งาน ริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ รอยเบสอาร์ซีต่างๆ เห็นกันชัดเจนแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง นะคะ คุณลูกค้ามีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย นะคะ ไฟทับทิมสีแดงมุกมีมาให้อีกด้วยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียม พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ลูกค้ามีการยังคันนี้ เรายังไม่ได้เก็บงานในส่วนของเบาะหรือภายในภายนอกให้กับคุณลูกค้าให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยนะคะ ทั้งกระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานทั้งสี่บานเลย นะคะ โครงสร้างโครงสารเห็นกันชัดๆเลยว่ารถเรารับประกันนะคะ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ คู่มือต่างๆก็มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า สติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ เช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลย ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารตัวท็อปสุดนะคะ เลขไมล์น้อยๆพี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่เก็บงานนะ คันนี้มีเล่มทุกคันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆกันเลยทีเดียวรับประกันในส่วนของเรื่องโครงสร้างรถนะคะ คุณลูกค้า Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องตัวนี้พิงสตาร์ทรถอยู่นะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องสังเกตได้รอยเม็ดอาร์ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไฟฟ้า แบตเตอรี่ไฟฟ้านะคะ รับประกันในส่วนของ โตต้าหนึ่งปีอ่ะรับประกันในส่วนของโตต้าสิบปีนะคะ เปลี่ยนฟรีจากโตต้าหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ลูกค้าใช้ถึงประมาณ เจ็ดแปด ปีนะคะ เปลี่ยนแต่ว่าครั้งที่สองลูกค้าต้องเสียหรือชำระเงินเองนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ภายในของเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าเขาเรียกว่า ทุกอย่างไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับท่อตรงนี้จะเป็นท่อแอร์ นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อต แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงแผ่นกันร้อน ไม่มีรอยยับยุยี่นะคะใหม่ๆเลย รถของเราคือรับประกันแน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสี นะคะ มีเล่มทุกคันนะคะ ไม่มีการยกเครื่อง เพราะว่าเดี๋ยวเรามีการตรวจรถในส่วนของโตต้าชัวร์เขาจะมาตรวจให้เรานะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามีประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย ได้เป็นตัวท็อปสูงด้วยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เก็บในส่วนของรายละเอียดรอบตัวรถนะคะ แล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มองหา Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดอก ออกรถนะคะ ดอกเบี้ย สี่ ปีอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะคะ เจ็ด ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นะคะ ผ่อน เจ็ด ปีนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นห้าพัน นะคะ ขอรายได้อยู่ประมาณ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย รายได้ไม่ถึงขอคนกู้ร่วมหนึ่งคนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ สามารถออกได้ขอแค่ลูกค้ามีเอกสาร เช่นใบจดทะเบียนพาณิชย์ใบจดทะเบียนการค้า สัญญาเช่านะคะสลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนนะคะ มีรายได้และอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ทางไฟแนนซ์แกตรวจสอบได้นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ